สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง JO TK29 นะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอเอียมะนะครับผม ที่ประเทศญี่ปุ่นนะจังหวัดนางาโนะนะฮะมาเก็บผักกูดนะครับ ญี่ปุ่นเรียกว่าโคโงมินะโคโงมิ ช่วงปลายหิมะนะครับ มันจะเป็นช่วงปลายหิมะ ครับยังมี หิมะให้เห็นฮะตอนนี้อยู่บนเขานะฮะยังมีหิมะให้เห็นอยู่บนเขานะครับผม มันจะมีผักกูดนะครับผักกูด โผล่ขึ้นมา เอาไปแกงส้มนะฮะเอาไปลวกจิ้มเอาไปผัดน้ำมันหอยครับอร่อยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผักกูดเป็นยังไงผักกูดญี่ปุ่นนะฮะ ญี่ปุ่นเรียกโคโงมิ ครับ
เด็ดถูกป่ะนี่
ไม่ใช่ครับนี่ครับเก็บอย่างนี้ครับ นี่ครับผักกูดนะฮะนี่ครับ
ตกลงว่า
นี่ครับผักกูดนะฮะเนี่ยกำลังแจ่มเลยครับ
ไม่ถูกป่ะนี่
มันยาวไปพี่ มันยาวไป
ตกลงเอาเนี่ยเอาไป
อันนี้พี่ผม ไม่ใช่นะครับเก็บยาวไป นี่พี่นี่อวบๆกันเลยนี่
ของแม่งเลย
โอ้ยสวยว่ะ นี่ครับแจ่มๆนี่ครับ
ตกลงก็เอาหนึ่งเอา
ใช่ใช่พี่เก็บอย่างนี้พี่
เอาละ
นี่ครับ
หาน้ำมันเข้ากูเลย
เห็นแต่เด็ดเอา
กูก็เอาเล็กอะ
ใช่ นี่
มาเด็ดกันหน่อยครับเด็ดแบบ มี
นี่พี่พันธ์นะครับ ทำมาหากินอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันครับผม มาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
ใครจะมาก็มาได้นะครับ
พี่พัฒน์สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับ
ครับผม
สลังเฮโย
นี่พี่พัฒน์ สลังเอโย
เฮ้ยไม่ใช่
เชียร์อันนี้ประเทศญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่น พอดีแกมาจากเกาหลีฮะ ไปดูวิธีเด็ดดีกว่า เด็ดผักกูด เวลาเราเก็บเราจะเก็บยอดแบบนี้นะฮะนี่ครับยอดแบบนี้เหมือนพี่เขาเหยียบ <laughs> เหมือนพี่เขาเหยียบเละหมดเลยหาใหม่ครับ
ทำไมครับมันร้อนครับมันร้อนผีเสื้อ
เนี่ยเราเด็ดยอดแบบนี้เก็บผักกูด ตอนนี้ช่วงนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ จังหวัดนากาโนะนะครับอำเภอเอียมาตอนนี้ช่วงปลายหิมะนะครับ จะมีพวก ผัก พืชขึ้นมานะฮะจาก การหิมะของละลายหิมะละลายปั๊บจะมีผักพวกพืชขึ้นมา ตามป่า ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผักกูดครับเราสามารถเก็บมากินได้ฮะ มันอร่อยจริงครับอร่อยจริงปีหนึ่งครั้งหนึ่งครับผักกูด ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
มันโผล่มาตามหิน
พี่พัฒน์นี่มาเก็บครั้งแรกใช่ไหมพี่
เก็บครั้งแรกครับแม่ครับโอ้โหสุดยอดเลย
ฝากเนื้อฝากตัวพี่พัฒน์ด้วยนะครับผมในช่องนะฮะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ทำมาหากินอยู่ในญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
โอ้ ขึ้นมากเลยดีมากเลย
เมื่อกี้แกเก็บผักอะไรไม่รู้ครับยาวไปหมด เห็นแต่เด็ดเอาเด็ดเอา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้เยอะมากเลย
ไปแกงส้มนี่ยังอร่อยเลยบอกเลย แกงส้มเลย ลักษณะผักกูดของญี่ปุ่นนะนี่ อันนี้คือต้นสูงแล้วครับสูงแล้วเราไม่เก็บนะครับสูงแล้วยาวแล้ว อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งผักที่สามารถกินได้นะครับผม อยู่ประเทศญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฟูกิทามะนะครับหรือว่าบัวหิมะ นี่ครับกินได้นะครับวิลวกจิ้มนี่อร่อยมากเลย ฟูกิทามะนี่ครับฟูกิทามะนะครับ กินได้ เรื่อยๆเรื่อยๆมีเรื่อยๆ ไหน มันข้ามไม่ได้มันติดรถ ดูลูกพี่เองเก็บเลย นี่ นี่
เอามาทำอะไรเนี่ยยาวๆ
นี่ผักอะไรวะ
โอ้โหกอนี้สวยมากเลยโอ้โห นี่ครับกอนี้สวยจริงครับนี่
เออว่ะ
เอาแมนเด็ดตัวเลยเอาไปเก็บไป
สวย ดูแล้วผมเก็บได้แค่นี้ โอ้ยยังสวยเนี่ย
กอนี้สวยจริง นี่ครับสวยครับกอนี้
โอ้ย
ถ้ามีมีดนะตัดเลย
โอ้ยทั้งแถบเลยพี่
ทั้งกอได้หมด
พี่พัด ไอ พี่ไปทำลายหลักฐานด้วยนะอันนั้น ไปท
ถอนอย่างมั่นใจเลย <laughs> ไม่ถามใครสักคำ
ำลายหลักฐานด้วยนะนั่นน่ะ ไม่มีใครกินเลยนะยาวโพดอ่ะ
หากูเด็ดเด็ดจน45เลยกู
นี่แม่นี่
นี่ ได้ไหม
ได้
โอ้ยพี่พัด ทำลายหลักฐานเลยนั่นน่ะ
ผักอะไรวะผักอะไรนะ
กูด
ผักกูดเลยนะ
ผักกูดญี่ปุ่นเนี่ยผักกูดอะไร
ได้ยินไหมผักกูด
นุ้ยเหมือนพี่พัดเดี๋ยวยาวมา นี่โอ้ยนี่
แหวกเอานั่นแหละ
โอ้ นี่เอานะพี่เนาะ
เล็กเล็กไม่ต้องเอาหรอก
พี่ก็
เออนั่นน่ะ นี่แน่นี่
เออ
นั่นน่ะโอ้นั่นน่ะ พี่พัดมาใกล้คลองน้ำพี่ พี่พัดคลองน้ำเยอะ คลองน้ำเยอะเลย
ข้างล่าง
โอ้ยคลองนั้นก็สวยนะนั่นน่ะ
นี่นะ
ทำไม ได้คุยกับเมียอยู่บ่ครับพี่พัด
ทำมากิน เจ๊อะไร แกงส้ม
เขาไปทำกับแกงส้มไงผักกูดอ่ะ
แกงส้มผัดน้ำมันหอย
แกงส้มจริง
เนี่ยเอาไปให้เมียพี่หน่อยพี่พัด
โอ้พี่เดินข้ามได้ไงเนี่ยกอสวยๆเนี่ย เนี่ย เห็นไหมนี่ทั้งกอเลยยังสวยนี่ มาเด็ดดิเอา นี่กอหนึ่ง
โอ้ย
นี่พี่พัด โอ้ยยังอวบ พี่
สายตาบดี
ถือโทรศัพท์ทำไมวางตั้งนานล่ะ
คนเราถือโซ่ถือล่ะ ดูดิ
เออนะเอา
ถ้าใครไปเด็กไปยาวกองไว้หนู
เงือดไหล
เขาไม่กินได้หรอยาว
นี่ครับโอ้ยท่านผู้ชมเลยดูกองนี่ครับสวยสวยครับ งาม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 
พี่พัดไปทำลายหลักฐานเนี่ย ที่มีวางกองให้หน่อย ไหนพี่อยู่ไหนเอามาแล้วเหรอ
มันเด็ดแล้ว
แต่นี่ก็เน้นหมอน ต้มไข่ครับ
ไปหลายๆพี่เก็บได้เก็บไปแจก พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวที่นานี่ยาวเต็มเลย
เป็นไงบ้างเวทเนี่ย
พอได้อยู่ แต่พี่ผัดเด็ดหมดแล้ว
ไปดูพี่พัดเด็ดหน่อยกู
กูมาก่อนนี่กูมา เข้าได้เปล่าเอง นี่เอามานี่สองก้อนสามก้อนนี่ไหม
ไปดูพี่พัดเด็ดไว้ หน้านั่นน่ะ
เยอะเลยบอก
นี่ ปุ๊บมานี่มาที่นี่ นี่พี่เลี้ยงไว้ให้พี่ไม่เด็ดนี่นี่นี่ นั่นแหละ
โอ้ตรงนี้สวยเยอะเลยวะ
อันนี้ไม่สวยเลยนี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่
ไม่ หมายถึงว่าอันเนี้ย
แล้วช่วงหยุดอันนั้นมานี่กุ๊ก
สวยกว่าตรงนั้นตั้งเยอะ
นี่ นี่ข้างมือพี่เด็ดเนาะ อันนี้น้องกุ๊กนะฮะน้องกุ๊กเป็นคนญี่ปุ่นนะครับผม อีกคนหนึ่งครับมาเก็บครั้งแรกครับพามาเก็บพวกวันนี้มีน้องๆนะฮะพามาเก็บครั้งแรกกันทั้งนั้น ยังไม่รู้วิธีเก็บกันนะครับเด็ดแต่ยอดนะต้นยาวๆกันนู่นนะครับ คนเด็ดคนแรก นี่นะโอ้เหยียบแล้วเต็มตีนเลย
โอ้
<laughs> ชี้ไม่ทัน
นี่พอได้เนาะ
ก็ได้อยู่ถ้าเกิด
มันเล็กนิดเดียว โอ้ ยอดเลยว่ะเนี่ย
นี่กุ๊กนี่เล็มเอางี้ก็ได้ เห็นไหมนี่เห็นไหม
ผมเอา
เอาเล็มเอาเด็ดเอา
เล็กนี่ จะได้ ให้มันโตสักหน่อย อุ้ย พลาดไปรอดไปได้ไงวะเลย
นั่นนะที่มือ โอ้นี่เขาข้ามไปหมดเลยกุ๊กมา เดี๋ยวพี่ชี้ให้เอาชี้เป้าให้
คิดเอาคิดเอา
นี่นี่นี่
ของแน่นคูเลยกู
ตอนนี้ก็กลับกันแล้วครับผม นี่ครับผลงานนะฮะ งานมาประมาณ 1 ชั่วโมง นี่ครับ ผักกูด ผักกูด มันยังไม่ออกเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถือว่าแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วครับ ไม่รู้จะไปแจกใครบ้าง นี่ครับ สวยๆ เลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ